วันนี้เราจะมาทำการทดลอง skill Discharge ของน้องเลมอนหรือถ้าชื่อภาษาไทยมีชื่อว่า skill ไฟฟ้ารั่วกันนะครับ โดยเลมอนผมจะไม่ทำการใส่อุปกรณ์ใดๆ เพื่อที่ทำการง่ายต่อการ test ทีนี้อันนี้ก็คือมาดู passive น้อง อันนี้ Basic Attack ของน้องแล้วก็นี่ถ้าหากินเลยนะครับ ถ้า Discharge หรือไฟฟ้ารั่ว ต่อไปก็จะเป็นท่า skill special อันนี้ไว้เคลียร์มอนหมู่ แล้วก็ Dash แล้วก็ Ultimate ก็คือ Thunderbolt ครับ อันนี้เป็น skill Single Target ที่แรงมากๆ ทีนี้มาดู skill เมื่ออัพตัวละครน้องเลมอนถึง 5 ดาว จะทำให้สามารถปล่อย Discharge Attack Speed เร็วขึ้น 30% อันนี้ก็คืออย่างที่บอกก็คือท่าหากินของน้อง อันนี้ผมไม่ใส่อุปกรณ์ใดๆในการ test ทีนี้ผมจะมา test ที่ด่าน 5 ตัดภาพมาที่ผมกำลังเก็บเกจน้อง skill เลมอนครับให้เต็ม ตอนนี้เกจผมหลอดสีเหลืองก็ได้เต็มแล้ว กำลังรอจังหวะที่บอสนิ่ง เพื่อที่จะใช้ skill อันนี้แหละเอาบอสแม่งหายตัวขึ้นข้างบน ตอนนี้บอสนิ่งแล้วกด skill ไฟฟ้ารั่วใส่บอสเลยครับ มาดู replay จังหวะที่เรากด skill ไฟฟ้ารั่วใส่บอสกันนะครับ ซึ่งเรากดเต็มหลอดเลยนะครับ คือ 100% ใช้เวลาไปทั้งหมด 3 วินาที และทำจำนวนฮิตได้สูงถึง 59 ฮิตทั้งหมดนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการนับจำนวนฮิตของน้องกันนะครับ ผมได้ทำการอัดวิดีโอแล้วก็มากอทีละเฟรม ดูจำนวนฮิตที่ทำกับบอส เด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมา นับทีละฮิตทีละฮิตอย่างนี้กันนะครับ งั้นเรามาสรุปกันนะครับ ถ้าเกิดน้องเลมอน 1-4 ดาวเนี่ย น้องจะทำจำนวนฮิตได้ประมาณถึง 45 ฮิต แต่ว่าถ้าเกิดน้องเลมอนเนี่ยอัพดาวไปถึง 5 ดาว น้องเลมอนก็จะมี skill Discharge Attack Speed Increase ขึ้นมา 30% จึงทำให้จำนวนฮิตที่เพิ่มขึ้นมาจาก 45 ฮิตเป็น 59 ฮิตนะครับ เพิ่มขึ้นมา 14 ฮิตเลยนะครับ อันนี้คือท่าหากินของน้องเลย สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณผู้รับชมด้วยนะครับ